สวัสดีครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นคลิปที่ 3 แล้วนะครับ ที่เราพูดถึงรองเท้า Redwing นะครับผม วันนี้ผมอยู่กับรองเท้า Redwing รุ่น 8106 นะครับ Classic Oxford นะครับ เป็นรองเท้าที่เป็นลักษณะของชูแล้วนะครับ อันนี้ก็จะไม่ได้เป็นบูทนะครับผม ซึ่งตัวนี้เป็นรองเท้าที่สวมใส่ง่ายมากนะครับ เป็นอะไรที่ชอบมากๆนะครับ เวลาออกไปทำงานรีบๆเร่งๆเนี่ย สวมปุ๊บเนี่ยออกไปได้เลยนะครับผมก่อนที่เราจะไปรีวิวกันนะครับ เราไปฟังประวัติของรองเท้ารุ่นนี้กันสักนิดนะครับ เพราะทุกดีไซน์มีเรื่องเล่ามาครับ ผมจะเล่าให้ฟัง รองเท้ารุ่น 806 Oxford Classic นะครับ เป็นรองเท้าที่เกิดจากไอเดียของผู้จัดการโรงงานนะครับเนื่องจากว่าผู้จัดการโรงงานเนี่ยนะครับ เขาจะต้องเดินจากออฟฟิศนะครับ ไปตรวจโรงงานใช่ไหมครับ แล้วระยะทางในการเดินเนี่ยมันก็ค่อนข้างไกลนะครับ เขาก็เลยต้องการรองเท้าที่มีความสมบุกสมบันนะครับ ในการใช้นะครับผม แล้วก็สังเกตดูนะครับว่ารองเท้าคู่นี้จริงๆแรงบันดาลใจของรองเท้าคู่นี้มันมาจากรุ่น 875 แล้วก็ 877 นะครับ จริงๆเนี่ยด้านหน้าเนี่ยมันเหมือนกันเลยเนาะแต่ว่าที่มันต่างไปก็คือว่ามันไม่ได้เป็นรองเท้าแบบหุ้มข้อแล้ว มันไม่ใช่บูทแล้ว อันนี้มันเป็นชูแล้วนะครับผม ดังนั้นเนี่ยรองเท้ารูปทรงมันก็คล้ายๆกันเลยนะครับเนี่ยด้านหน้ามันก็จะแข็งแรงนะครับ ก็คือเหมือนกับถ้ามีอะไรมากระแทกกระทั้นอะไรเงี้ยก็ยังแบบว่าปลอดภัยอยู่นะครับ แต่ว่าการสวมใส่ก็จะใส่สบายขึ้นแล้วก็ เดินได้สบายขึ้นนะครับผม อันนี้ก็เป็นที่มาของรองเท้ารุ่น 8106 Classic Oxford นะครับผม
Echo.
รายละเอียดของรองเท้าตัวนี้นะครับ อยากจะให้ดูที่หนังก่อนเลยนะครับ หนังตัวนี้เป็นหนังที่ชื่อว่า Black Chrome Leather นะครับ ก็คือเป็นหนังสีดำที่มีความเงางามสวยงามมากๆเลยนะครับ เนี่ยครับ ถ้าลองพลิกๆดูกับแสงเนี่ยโอเค หนังมันแบบยังสะท้อนแสงดีอยู่เลยนะครับผม โอเค แล้วก็เรามาดูรายละเอียดของตัวรองเท้าตัวนี้นะครับ คือรูปทรงของมันเนี่ยเหมือนกับ 875 เลยนะครับ ด้านหน้าเนี่ยมันจะเป็นหัวจีบนะครับแต่ว่าคือความแตกต่างเนี่ยลักษณะการจีบตรงนี้จะดูแตกต่างกันนิดนึงนะครับ แต่ว่าลายเส้นของ curve ต่างๆในการจบงานเนี่ยสวยมากนะฮะ แล้วก็ตัวพื้นเนี่ยนะครับก็จะเป็นพื้นแบบ transition test นะครับ ก็คือเป็นพื้นแบบเครปสีขาวนะฮะ ซึ่งพื้นแบบนี้ก็จะเหมือนกับ 875 ก็คือมันจะไม่ค่อยติดฝุ่นหรือติดขี้โคลนนะครับ หรือว่าติดอะไรมันก็จะหลุดออกไปได้ค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็ตรง ตรงพื้นเลยเนี่ยก็จะมีโลโก้ของตัว Redwing Shoe อยู่นะครับ แล้วก็ลวดลายตรงนี้ก็จะเป็นลวดลายแบบซิกแซกนะครับ การเย็บพื้นรองเท้าเข้ากับตัวรองเท้าก็เป็นการเย็บแบบ Goodyear Welt นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมอยากจะให้ดูรายละเอียดของตัวด้านหลังนะครับ ตัวลิ้นรองเท้านิดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น Redwing Shoe Made in USA นะครับ ก็เป็น US เบอร์ 11 นะครับ หัว D-Dog นะครับ 8106 นะครับ ตัวนี้มันเป็นหัว D-Dog ครับ คือมันจะเวลาใส่เนี่ยมันจะบีบผมนิดนึงนะครับ เพราะว่าคือถ้าเป็นหัว E เนี่ยผมจะใส่สบายกว่านะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็ใส่ได้เพราะว่าผมไม่ได้ใส่ถุงเท้าหนามากนะครับ ก็เวลาที่เราเลือกซื้อรองเท้าเนี่ยก็ให้ลองเช็คตรงนี้แล้วก็ลองสวมใส่จริงๆดูนะครับ แล้วเราก็จะรู้ว่า เราชอบรองเท้าแบบไหนนะครับผม แล้วก็ตรงรายละเอียดของเชือกเนี่ยก็จะเป็นเชือกกลมสีดำนะครับ แล้วตรงเนี้ยจะมีดูแบร์นะครับ ซึ่งไอ้ดูแบร์ตัวเนี้ยนะครับ มันไม่ได้มากับรองเท้าคู่นี้หรอกครับ แต่น้องที่ร้านปอนโต้เขาแถมให้เมื่อเราซื้อรองเท้าคู่นี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น accessory ของ Redwing แท้เลยนะครับ ก็จะเขียนว่า Redwing Shoe and Co นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีรายละเอียดเขียนเอาไว้แล้วครับ ลายก็เป็นลายธงชาติอเมริกันนะครับ ก็สวยดีนะครับผม รายละเอียดของรองเท้าคู่นี้ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้ครับ สั้นๆ ง่ายๆนะครับผม โอเค ก็จบสำหรับการรีวิวรองเท้า Redwing ทั้งหมด 3 คลิปด้วยกันครับ เป็นยังไงบ้างครับ สัปดาห์หน้าเนี่ยเราก็ยังอยู่กับ Redwing นะครับ แต่ว่าเราไม่ได้อยู่กับรองเท้าแล้วครับ เดี๋ยวผมจะรีวิว accessory อย่างอื่นนะครับ ส่วนที่เราจะมารีวิวเนี่ยมันเป็นอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมอุบไว้ก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวไปลุ้นกันวันอาทิตย์หน้าว่าผมจะรีวิวเรื่องอะไร โอเคสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ ถ้าชอบช่วยกด Subscribe ไลค์แชร์กับช่องของเราด้วยนะครับ ไปก่อนนะครับเพื่อนๆ บ๊ายบายครับ
Eakko.